พอกันเข้าป่าเลยมิดมาอยู่ เพื่อละ เดือนสามเดือนสี่ก็กลับมาก็อยู่ต่อ ที่เขาเจ้าว่าเขาไปจอบหาเงินแล้วโอ้ยนี่แหละมันเสียเสียศักดิ์ศรีเขาตอนนี้แหละ ก็เลยบ่ ต่อกันมาอยู่แปดปีดอกก็บ่เข้าเลยบัด ก็มาสร้างนี่ต้นเนี่ย ก็อยู่สามสามปีสี่ปี ออกกันไม่ แต่พศสี่สิบแปดออกไปแต่เลยเปิดเปิงต่อไปนี้ พระลายสุดแล้วบ่อยู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เจ้ามันก็ มันบ่ค่อยสบาย อืมบ่ค่อยสบาย โอ้ยก็ธรรมดาเนาะ อยู่ อยู่วัดอยู่สาธารณะก็คืออยู่ของตัวเองเด้ อยู่ของตัวเองไม่ไปว่าได้ละกินก็กินของตัวเอง อยู่ก็อยู่ของตัวเอง แล้วเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้บ่อยากเฮ็ดหยังก็ก็ได้นะ อันนั้น ไม่ เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดก็เจ้ากะช่วยได้เฮ็ดเด้ <laughs> แต่ว่าก็เจ้าก็ดีดีกว่าเฮา ได้ ดีในในสายตาคน บัดเฮาบ่ดีในสายตาคนที่บัดนี้นั่นแหละ เพราะว่าไปหยัง เฮาบ่ขอบ่ไปกินข้าวเขา เขาเฮาก็ มี อยู่มีกินมีหยังก็กินไปกินแล้วก็แล้วเนาะ ฉันหลอความคิดตามไปตามจิต สุสสังลพเดบุญยัง ฟังโดยดี จะได้มีปัญญาเนี่ย เจ้าว่าบ่ค่อยเว้าเด้ <laughs> บ่ค่อยเว้าตัว
ปูภาษาเขมรนี่ปูเป็นบ่ปูได้ไปธุดงค์ทั้งเขมรบ่ครับผมทั้งสุรินทร์ทั้งปุ่น
ฮะ
ได้ไปธุดงค์ทั้งสุรินทร์ทั้งเขมรทั้งปุ่นบ่ครับผม
บ่คัก
ฮะ
<laughs>
ปูเคยได้ไปธุดงค์ทั้งสุรินทร์ทั้งภาษาเขมรทั้งปุ่นบ่ครับผม
ไปอยู่ไปวังหาสิบสามเลย
ครับ
วัง คอ ที่ขากัน ไป ไปไปศรีสะเกษ บ่ขอบนาจเจริญเขาไปใส่หัว <coughs> บุรีรัมย์ <coughs> ใส่บ้านโนนขป้อม ไปโนนขป้อมไปนอนอยู่โนนขป้อม ว่าสิไป อารันอยากเห็นอารัน ไปไหนไปแยกกันสามแยก มาอำเภออย่าง อำเภออำเภออย่างลืมชื่อ ไปจะพ้นเลี้ยวออกกัน อำเภอสะตึก เลี้ยวเข้ามา เข้าบุรีรัมย์ซ้ำ ตอนนั้นหลานตาย ลูกลูกเอาลูกลูกลูกชาย ตายเขาโทรไปเพิ่นอยู่โน่นครับป้อมเพิ่น โคกครับป้อม โน่นครับป้อมบ่เป็นโคกครับป้อมหรอก แต่เป็นประเทศไทยแต่ว่ามันส่งออกไปเป็นโน่นอยู่ ดินประเทศไทยมันมันแทงเขาเขาบ่ว่าดอก พาไปทหารหลาย ไกลห่างกันประมาณ สองสามกิโลมีสองสามกิโลมี ทหารเป็นกองร้อยกองร้อย ทั้งปุ่นก็มีทั้งพี่ก็มีทั้งเขมรก็มีทั้งเฮาก็มี แค่ยังอ่ะ ตั้งปืนใช้กัน บัดกลางคืนมาก็มาเล่นน้ำกัน แต่นะ หลังบักสุรินทร์ตาย ทหารอาจารย์สุรินทร์ตายหลังกันประมาณสามสี่ห้ามื้อ ไป ทอดบุญ ถามเขาว่าโอ้ยของคนนี้ทั้งคนกับว่าลาวของเขานี่เนาะ ทางอัน อ่า อ่าอำนาจเจริญทั้งหมดนี่ว่าเราของเขานี่ ที่ยิงกันอยู่ที่แล้ววะ ไปนั่น โอ้ย บ่ยิงเลยว่าจะยิงอย่างมันจะก็บอกกันว่ากันยิงให้ยิงกันฟ้าเด้อ ก้อยของคนบ้านเดียวกันทั้งพุ่นก็มี คนไทย ทั้งพี่ก็มีก็เมนมาเอาเมียกันอยู่ได้ลูกได้หลานกันเขายิงกันแล้ว บักสุรินทร์ไปยิงเขาก่อนทีเดียว เห็นยิงเขาโลดทีนี้เพิ่นเพิ่นอยากเมา เธอเขาอีหลีตายบาดนีโคกันเขาก็ตากมาก็ถึกตายแล้ว <laughs> ตายคนละคน ทางคน ก็ย่างไปว่าอยากอยากเห็นอารัญญประเทศ จากวัดป่าจีน ไปบ่ถึง พอไปก็แวะว่าปะบ่จะถึก ใช่ไปแล้ว ใจน่าเสือกไปแล้ว <laughs> เตเลดที่เตเลด โอ้ไปถามก็ว่าการกินอยู่นี่ ตั้งแต่ก็กินน้ำกันอยู่กินเหล้าซุปกันอยู่เพราะว่า ทานเขาว่า อันทานไทยเนี่ย บ่ญาติบ่คือไปคือย่างมาว่าซั่นโอ้ยคงบ่ได้เป็นศัตรูไป เท่านั้นแหละ บ่ได้เป็นศัตรูย่างไปซื่อๆ อยากเขาว่าแนวที่หา แนวที่หาก็ระหว่างหมู่เจ้ากับ เขาแล้ว นี่แหละ ก็บ่ปากดอก พวกจ่าพวกหยังไงเขาสอน เขาเป็นศัตรูกับไปบ่ถามเนี่ย นอนอ่านำทางเสร็จนอนอยู่สองคืน นอนตรงคำป้อม คืนหนึ่งเขานอนอาจจะติดคืนหนึ่งนั่นแหละ บิณฑบาตพาเมืองพาบ้าน ขอไปกินนำทางทางเที่ยงก็ พอดว่าค่ายทหารก็แวะไปกินค่ายทหาร เขาปลากระป๋องเนื้อมาให้กิน แซ่บจะได้แหละ โอ้ยพ่อใหญ่เฮ้ย ไป เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้เลยทีนี้ ตะกี้ วังห้าสิบสามเห็น โอ้ ก็อยู่ในระยะเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบกว่านี่เนาะ แข้งขาก็แข็ง บ่ยาน บ่ยานหยัง แต่ว่าเขาเจ้าก็ พวกทหารไทยว่าบ่มีแต่บ่ได้ของดีบ่รู้บ่หลา บ่มีหยัง มีแต่ หนึ่งสัจจะ สองอดทน เท่านั้นเท่านั้นว่าอดทนหยังก็ย่างแล้ววะ <laughs> สัจจะคือบ่ตัวผู้ใดหรือว่าอันนี้ถือมั่นว่าซั่นเนาะ เป็นเช่น มานอนอยู่บ้านเรียงอ่ะ อ่าอำเภอ อำเภอสตึกเนี่ย บ้าน มันที่เขาบุรีรัมย์ บ้านหยังบ้านบักเต็ง ได้ ได้หมู่อยู่หันผู้นึง ผู้เดียวกัน แต่ว่าเขาเป็นโยมเขาเป็นพระ พอนอนอยู่เข้าบ้านนี่ไปนอนอยู่ทั้งที่ใต้บ้านน่ะนอนอยู่หัน แกเลยบอกไปหา ก็ได้หมู่เป็นหมู่เดียวเป็นหมู่เดียวกันเด้อ มวยเป็นจังไดว่าจะผู้เดียวเป็นพระเอา เรื่องการเป็นนามสมมุติว่าซั่นดอก ถ้าก็ถือว่าเป็นหมู่เดียวกันไปมาหาสู่กันเด้อ อยู่บ้านใดเขียน บ่เขียนบอก แก่แก่บ่มาแก่ใจแล้วบ่จัก <laughs> โอ้หลายปีแล้วเวลา สิบกว่าปีแล้ว มากะ มาลองสองห้องกมศูนย์ มากมศูนย์ขี่รถ ขี่รถกมศูนย์มีเงินสี่สิบบาทอยู่ฮอดใจว่าซั่นดอก มีเงินสี่สิบบาทเลย อยู่ฮอดใจว่าจะไรขี่ฮอดใจ บ่สำคัญเรื่องเงินเขาว่า สิไปใช้สิไปคนแก่ว่าซั่น เย็ดแบบขึ้นรถ จากสองหอมาก็ลงขอนแก่นมีแห้งยาวเลยบัด <laughs> มีแห้งขายาวของแกน ไป เลาะ ออกจากขอนแก่นแล้วก็มาก็มาบ้าน สามแยกขึ้นน่ะขึ้นอ่าขึ้นอย่างเนี่ยเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย ขึ้นนั่นก็มาตากไอ้รองเขานี่เรามาลงบ้านโคกหอม <laughs> มาโลกา อ่า อ่าช่องชาติ ลงหัน
ไปไปไปรูปเดียวบ่ปู่
นั่น เออไปผู้เดียว
ปู่ ผู้เดียวเลย
มาลงสองศาสตร์
ครับ
แต่ว่าได้ขอนแก่นอยู่เด้อแต่แกก็ย่างมาจากขอนแก่นมาสามแยก เขื่อนอุบลรัตน์อีกประมาณ สิบสามกิโล ย่างออกจากหันมากก็ ที่แล้ว ขึ้น อ่าเขื่อนอุบลรัตน์ที่แล้ว ไต่เขาว่าว่านี่ กับฮอดสองศาสตร์ก็ลงโคกโคกหอม <laughs> ฮะ ก็ไปคักอีหลีเด้ ไปอยู่เดือนกว่า ไปแถวนี้ เดือนกว่า <coughs> เช้า มากะ พอกับพูดมากก็ลวงมาพี่ไป ลวงมาพี่ ก็มา ตอนนั้น มาฮอด บ้านนี้ทางเขาบอกคือทางเขาเด้จากเรือขอนแก่นเขาย่างเนี่ยเขาจะทานเด้ เขาจะทานทานนำทางคือบอกขี่รถนอหลวงตา พระธุดงค์บ่มีเงินค่ารถ เขาบอกขี่ แม่นเรียกเขาบ่ค่อยรับผ่านตัว รถขอนแก่นว่าซั่น เมื่อบ่รับก็จังว่าได้ย่างละ ผู้ละร้อยสองร้อยผู้นึงเขาเจ้าให้ทานเฮา โอ้มีเงินหลายบาทเติบ ไต่เขามาบัดมาลงงอทอ ได้คือกัน ส่วนที่ฮอดบาทเงิน สามหมื่น <laughs> ก็จะทานน้ำทาง อ้าวว่าซั่นดอก ก็เลยว่าจะไปสร้างเขื่อน จะไปสร้างอ่างน้ำ อยู่บ้านผาสาด ใกล้ๆบ้านน้ำปูแต่ที่มันบ่มีแต่สบายนั้นมันเป็นอ่างเด้ บ้านนี้ลูก ลูกเคยคันไปยิงหมูตาย มันก็เลยว่ามันมาสร้าง เอามาสร้างวัดให้ได้เพียงหินเจ้าก้อนว่าซั่น เขาขากันเรื่อยตัวว่าซั่น ก็ได้ขึ้นไปสร้างเขื่อน เคยขึ้นไปสร้างเขื่อน กูมีเงินสามหมื่นจะได้หลายเติบอยู่ ต่อไปก็แถวบ้านก็ต้องซอยว่าซั่น ไปมา ช่วยกลับไปโว้ยสวนยางเขาจนได้ขีด <laughs> ไม่ได้สร้างยังแวะไปสร้างวัดป่าบรรปูนแล้ว สร้างมัน โอ้โดนเติบอยู่ ที่สามปีหรือสี่ปีนี่แหละแต่ว่าบ่อยู่เด้ บ่อยู่ สร้างได้สองเดือนสามเดือน เขาได้เงินหลายๆเลยเอารถพวกนี้ บ่ได้เงินเพราะว่า เขาเขาถึงเลข เจ้าภาพเขาก็เอาไปเบิดว่าได้เขานะ <laughs> แปลมาแล้วแล้วก็ เท่าปานนี้แล้ว ก็ไป พระเจ้าก็มาหลายเสียเจ้าก็ไปอยู่บ่ไปบ่อยู่ อยากอยู่จังซี่ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาเจ้าดอก ที่จะสร้าง
ครับเอานิมนต์ปู่ลงซะบัดนี้ครับผมครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆครับผมครับ